ป้าบุญมาบาดนี่พี่น้องอ่ะถือกล้องนี่ <coughs> ตุกคำจัดสถานที่ให้ป้าบุญนั่งก่อนละมายังไงนี่อ่ามาไหนมานั่งเด้อมานั่งมานั่งมาเชิญเชิญเชิญกับประเด็นที่ถามป้าบุญ
โดย
ป้าบุญก็ชี้แล้วว่าสิสิถามหยัง
ถาม
อ่านั่งดำนี่ก็ชี้
ถามเพิ่น บ่บ่รู้จักเริ่มถามเพิ่น
เป็นไรหลานสาวโทรมาหาอยู่บ่
น้องแดงวะ
เพิ่นได้ผัวนะ
เพิ่นบ่ได้บอกบัดหลังจากเพิ่นแต่งดองได้ประมาณฮอดเลย7 8 9มื้อนี่แหละเพิ่นโทรเพิ่นบอก
ผัวเพิ่น
โดย
ผัวน้องแดงนะบ่
โดยเพิ่นโทรมาบอกว่า
อืม
เออพ่อมบ่ว่าเอาเลยได้ว่าเอากับนางแดงแล้วเพิ่นว่าโอ้ก็สาธุเพิ่นเอาก็บ่ได้ให้บ่ได้เข็ดก็ดีใจนำเพิ่นเนาะถามเพิ่นเพิ่นกลับมือบ้านแล้วถามเพิ่นว่าสิกลับมือซะก่อนปีหน้าปีหือเด้อมันแม่เฒ่าเอ้ยจังสิไปยามเพิ่นว่าขะน้อยก็ว่าโดยคันก็ต่างเว้าเดียวก็ต่างเว้าอีหลีแหละ
โอ้ อ่าอ่า
ขะน้อยก็ว่าแบบนี้เนาะโยผมผู้คอเนินนี่บ่ผมผู้คอสั่นนี่คันสิเฮ้อเฮ้อเดี๋ยวนี้ได้ว่าบัดผู้คอเนินบ่เฮ้อก็ย่าดอก
อืม
ต่างเว้าย่อได้อันนั้นนะ
อืม
เลย
บ่โลดบ่แล้วว่าบ่โลดหักแพงอยู่ลานนี่คันลานคิดว่าป้าลานต้องมาลานยังหันยังแหงป้าแล้วมันเท่าแล้วได้
อ่า
ไปยากมายากเลยเนาะ
มันมือแล้วได้สิก้อยแล้วได้
อาถ้าผัวน้องแดงแล้วเบิ่งคลิปนี่อยู่นี่ถ้ามีโอกาสนะ
อืม มา
ถ้ามีโอกาสมาเองเรามีรถมีร่างได้รถใหญ่เมียเราเช่ามาหรือว่ารถเราเองก็ให้ให้พาเมียเนาะ
แม่น
มันนี่
คำว่ามันยากพาพี่น้องเอาอามาคันนักนักใจกับบ่พามา
อืม
กับพาจะเมียหันมาเยี่ยมป้าป้า แบบไม่ได้ตั้งโตวสบายดีทุกคำ
โดยสบายดี
กำลังนั่งดิ่งกับทุกคำ
โดย
ป้าบุญมาบาดนี่พี่น้องอ่ะถือกล้องนี่ <coughs> ทุกคำจัดสถานที่ให้ป้าบุญนั่งก่อนละมายังไงนี่อ่ามาไหนมานั่งเด้อมานั่งมานั่งมาเชิญเชิญเชิญมาลงดำมาลงมา
สบายดี
เด้อเด้อสบายดีป้าบุญอ่านั่งนั่งนั่งอย่านั่งพื้นเลยนั่งสบายสบายแล้ว
โดยสบายดี ทำหน้าแล้วล่ะบ่
อ่านั่ง
อันเออเพิ่นเอส
โดยสบายดี
อ่าทุกคำเจ้า
แล้วก็เฮอเข้าอัน
โดยโดยนั่งรถเจ้าน่ะขอจับกล้องให้
ลานเฮ็ด ดับบ่ได้ไข้
ไปอย่างเด้บาทนี่เนาะมารุ่นก่อนเด้อบาทนี่สบายดีพี่น้อง
ตั้งไข้ เอาก่อน ไปไปไปเพื่อไปจอบลาน
โอ้ย
มาแวะดินน้ำเพิ่น
มาจอบหลาน
โดย เอาไว้ให้กินนะได้ข้าวนะข้าวสิหมด
สิเบิดเลย
หมดแล้ว
เออ
ไปหาก็บ่ทันมาตั้งแต่ไข้แต่เป็นบ่ได้ไข้อันนี้เมื่อยเลยสักยา
มาหาหลานอันแถวเพื่อนเจ้าอะไรวะในดองเรานี่
ไผ ไผ
ในดองแหวนนั่นเด้
โอ
ถ้าอันเอาแว่น้นะ
อืมเป็นน้องกันบ่
เอากระดองนะเนาะ
เป็นดองแล้วตะกี้
แต่ว่าลาน้
โอ เพิ่งฮู้ได้ใช่นี่
ลานบ่ได้ลูกน้องดำนี่
บ่ลูกเพิ่นผู้อ้ายเพิ่นผู้เอาไปดัดสร้างนั่นเด้
เออแมนแมนแล้วเนาะ
ลูกประตูแม่นคนไหนวะ
อืม โอ้ย ลูกสาวเล่าเด็
ลูกสาวนะต้อย
ลูกสาวเล่าก็ขึ้นออกแล้ว
อ๋ออืมอืมเออชื่อสาวต้อยเออฮู้แล้วฮู้แล้ว
นางต้อยเนาะ แล้วเป็นยังอ่ะนะหลาน
บ่ได้เป็นหยังมาจอบมาลิ้น
เรามา
มาเล่นน้ำลาน
คิดฮอดแล้วก็มาจอบร้าน
มาลิ้นน้ำลานกินฮอดลาน
อ
เอือ
ม
อยู่แล้วก็เมื่อย
ทางยังมองไหม
ไปซักยาพานับพาแม่ไปเมื่อลานดีกว่าว่ะนางดำเพิ่นอยู่วันอาทิตย์มื้อนี้กับอันเช้า
อืม โดยโดย
ซักยาแล้วก็มาพี่เลย
เฮ็ดอยู่บ่นาปีนี้
เฮ็ดนั่นเลยคนเอ็ดพอเฒ่านั้นไทยบ่ได้เฒ่า
รถไถก็มี
อืม
ไทยบ่ได้
แต่ว่าคิ
แต่บ่มีคนไถ
คิมขาเดียว
ถ้าหมอน้อยอันนี้สิปลายปีเพิ่นได้เผื่ออะไรสิไง
อื ม จังซี่เนาะ
ลูกชายน่ะ พี่น้อง หรือว่าท่านกับน้องดำต้องเปิดใจ
บ่มี เอาเพิ่นนี่บ่อืม
อ่าต้องเปิดใจ
เด้บ่
ต้องหา
ใจ
แต่ว่ามันกะ เป็นเป็นบาทเป็นเพเลยน้องดำกันแล้วก็จากย่านจากลบน้ำมันอยู่กันเนาะ
อืม
มีอยู่บ่คนอันผู้บผู้บอกผู้บ่าวบาลมมาจีบกันเลย
บ่
ต้องหาคนไถหน้าให้หรือว่าจ้างบ่มีบ่ประบุญจ้างให้เขา
อืม
หยะน้ำเงินนั่นแหละ
ครับให้เขา อื
หยะน้ำเงินจ้า
ม
เห็นบ่ตู้จ้างน้องมะนาวค่ะ
จ้างก็เฮ็ดลุงพุ่งพั่วไปเนาะ
ไทยแล้วก็ว่าอ่านโลด
มันโมเมนต์หน้าเขาเนาะ
อืมขอยไปเบิ่งแล้ว โอ้ยว่ะเห็นว่าก็ได้
แบบแกล้งถิ่นเสียนะไปบ้านเข้าไปบ้าน บ้านเข้าให้มานะเนาะเออก็เลยยากเพราะว่าบุญเลยบ่ได้จ้างเขาซับ
บ่บ่ได้จ้างเวลาเอ็ดร้านได้อันที่ประสาท
ปีหนึงได้ แล้วแต่เขาแบ่งให้เฮาเจ้าไปยังมาเอาเงินมาเอาเงินก่อนบ่
บ่
เออเอาเงินคนฝากมาให้ไทย เออนั่งฝากเขาหน่อยหนึ่งเด้อเราไม่อยากกันหน่อยหนึ่งประมาณหกหนึ่งดอกแต่ที่ท่านก็แต่ที่เอาเข้าตอนประบุญก่อนมาเนี่ยถือได้อยู่หรือว่าถือเมื่อ
จักจัก
หรือว่าถ้าข่อยครับรถออกไปเวียกจังเอาไปไปพักให้เนาะ
โดย
ยันเพราะว่าทางบริวาได้ทางนี่ทาง
แม่น
ซอยแน่ให้กินแน่แหละหมดแล้วข้าวน่ะก็น้อยไปนะบ่แม่นเว้าดอก
ทางยาง
ไปตามเพลงนั่นแหละไปมือพี่น้องไปผัดวันนี้แล้วไปดำนาซอยในดองเมื่อยเมื่อยมาโลดไปอันซักยาเข้าว่าเลือดนี่
แต่เลือดเหนียว
เลือดเหนียว
บ่ได้ไข้นะบ่ได้เป็นไข้บ่ได้เป็นหยังแบบเมื่อยอัน
เอาเลือดเหนียวเมื่อย เลือดเหนียวเลือด
ต้องเขาน้ำน้ำเกลือเนาะเขาเขาเขาเกลือน้ำเกลือ
เลือดเหนียวต้องใช้น้ำเกลือ
หยะน้ำเงินนั่นติท่านก็ขึ้นไม่ร่อนเฮา
ตอนนี้เข้าประเด็นไปพี่น้องเข้าประเด็นที่ถามป้าบุญ
โดย
ป้าบุญก็ชู้แล้วว่าสิที่ถามหยัง
ถาม
ฮ่านั่งดำนี่ก็ชู้
ถามเพิ่น บ่บ่รู้จักเริ่มถามเพิ่น
เป็นไรหลานชาวโทรมาหาอยู่บ่
น้องแดงวะ
เพิ่นได้ผัวนะ
เพิ่นบ่ได้บอกบัดหลังจากเพิ่นแต่งดองได้ประมาณฮอดแล้ว7 8 9มื้อนี่แหละเพิ่นโทรเพิ่นบอก
ผัวเพิ่น
โดย
ผัวน้องแดงนะบ่
โดยเพิ่นโทรมาบอกว่า
อืม
อืม
เออพ่อมบ่ว่าเอาแล้วได้ว่าเอากับนางแดงแล้วเพิ่นว่าโอ้ก็สาธุเพิ่นเอาก็บ่ได้ให้บ่ได้เข็ดก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ
โอ้
โดย
อ่าแม่นแม่นคะแนนมาหักแพงกันเนาะ
แค่ว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงก็
แล้วก็ต้องเปิดเผยได้เนาะคะแนนเปิดเผยบ่ต้องมาย่านไม่อย่างเนาะแต่ว่าบ่ได้ตอนตอนชีเอานั่นบ่ได้บอกเอาได้จังบอกบ่
บ่ได้บอกนางแดงก็บ่ได้บอกเอ้ยน้องเพิ่นก็บ่ได้บอก
อืมบัดนี้เงินขะดอกขะดองเมียงได้เท่าไดรู้จักอยู่บ่
บ่บ่จัก
บ่จักเพิ่นบ่ได้บอกตัวน่ะ
บ่
บอกแต่ว่าเอาแล้ว
โดยและ
อืม
บัดนี้แหละโทรเพิ่นนั่นแหละโทรบอกว่าปีหน้าปีหื้อเด้อจังสิไปเยี่ยมยามก็อิงตามเพิ่น คันว่าคันเฮอกินโคมผู้คอสันคันผู้คอเนินแล้วบ่กินก็ยาบนมีหับพ้นเนาะ
อ่า
แม่นแล้วว่าขะน้อยเว้า
อืม
มันก็ต้องแม่นความประบุญได้สิตีความหมายให้ฟัง
อืม
บ่แม่นสมมุติว่าสิเอาสิเอาอะนะเอาลูกเอาผัวเอาเมียนี่เราต้องบอกพี่น้องทั้งพ่อพี่น้องทั้งแม่
แม่น
หาตามเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกก็บ่ได้หา
อ่าให้พร้อมเพียงเฮียงหน้ากันเนาะเจ้าโคตรได้เจ้าโคตรใหญ่ได้นี่
อืม แม่น
อ่าเจ้าโคตรคือเมื่อวานนี้ได้นี่วานชื่อนี่ อันน้องชาวตุคำนี่แต่ต้องได้บอกเบิดแม่นบ่
แม่น
ป้าลุงเอาอา
บอกว่า
บอกเบิดแล้ววันหมอควันมาเนาะไปป้าเพิ่นนะโทษมีข้าวหน้าข้าวหลังเพิ่นก็บ่มาใกล้เลยแล้วบัดนี้เนาะ
อืม แม่น เราเชื่อเรื่องทางตาบ่เห็นนำเนาะ
อันนี้คือว่าบุญเปรียบเทียบว่าคันชีนั่นก็บัดลายผ้าดาปีไปก็ชำบ่ว่าแล้วบ่มีความหมายคือเก่าผมพี่น้องเอ้ยความหมายเราอะนะ
แม่น
ฮะยาดอกเอาแล้วก็สาธุคือลานเป็นเหินเป็นศาล
คือเฮาเว้าอันนี้พระแนะนำผัวน้องแดงนะนี่เฮือนตัวเฉพาะตั้งเสาไว้นะ
มาเฮ็ดเนาะ
มาเห็ดเฮือนใช้โลดโอ้คักปันยังน้องลำเนาะมาเห็ดเฮือนใช้แล้วก็
ตามเพิ่น อยู่
อยู่อยู่กับผัวสองคนนิ่งคักแล้ว
อืม
อ่าบ่ต้องย่านญาติพี่น้องผู้ใดสิเอาดินเอาดอนอีก
อืม
อ่าบ่มีไผได้อีกอยู่ร่วมกันกับลูกกับผัว เอาลูกพร้อมอีก
ครอบครัวเลยติ
เอออันแต่ว่าเพิ่นโทรมาบ่เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นโทรทางโทรศัพท์บ่
ทางโทรศัพท์
ยันว่าเพิ่น
คือโทรนั่นแล้ว
เพิ่นพาน้องแดงน่ะมาหาอยู่เพื่อน
หานาง บ่นางแดงนั่นบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้เว้านำนางแดงนั่นมีแต่โพเพิ่นนั่นเว้านำ
เจ้าเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่ผัวเพิ่นนี่
อืม
บ่
เพิ่นมาตะกี้เพิ่นมาในฐานะพ่อฮักตะกี้นะเพิ่นมาได้เทื่อหนึ่งเพิ่นเคยมาได้
รอบหนึ่งบ่
เคยแล้วเออตะกี้
รอบมากับนั่นน่ะบ่
แต่พอ แต่แต่พ่อเพิ่นยัง
อืมมากับพระอาจารย์น่ะบ่
บ่ได้เพิ่นมากับยูทูบเบอร์หยังนี้แหล้วพาเพิ่นมา
คนละชุดเนาะ
ตะกี้ได้แต่เฮาทายตะกี้ได้ดูคำ
อืมแม่นๆอืม
อ่าอ่า แต่ว่า และบัดนี้นี่บ่ฮู้เลยค่าดองเท่าใดเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเฮาก็ได้
ต่างดอกคะแนนเป็นเฮือนเป็นซ่าน
เอ้า ไปจัดงานแต่งไปผูกแขนกันอยู่ไสซะ
ชักจังว่า
อ้าวผู้อยู่เฮินเพิ่นเพิ่นบนเพิ่นอยู่พุ่นแล้ว
เอ
เอ่อ
บ้านเพิ่นอยู่ไอ้น้องเพิ่นพุ่น
า บ้าน
เพิ่น
แล้ว
ทางพ่อเพิ่น
เฮ็ดถูกกฎหมายคักแน่อยู่บ่หรือว่าแนวใดเพิ่นจดเพิ่นแต้มจังใด
หากเพิ่นจดเพิ่นแต้มแล้ววะค่ะ
อ
เห็น
อยู่
เห็นมื้อ
ืม
บ้านเพิ่น
เช้าว่าเพิ่นก็กินดอกกินดองคักแน่
ตามฮีตของประเพณี
ฮีตคองน่ะบ่ว่าดอกอาจเพิ่นสิมาเฮ็ดฮีตคองประเพณีไหนอาจสิเฮ็ดถูกอยู่ดอกมันมีการผูกแขนเออชูคอ
อืม ถูกต้อง อืม
แต่กฎหมายเด้บัดนี้ดู
อืมไปห้องหับติ
เออไผห้องรับแล้วก็เพราะว่ากฎหมายต้องเฮ็ดให้มันถูกอีกได้
แม่น
เพราะว่าเราเป็นคนต่างประเทศแต่เรามาแต่ง
ว่าคนบ้านเฮาอืม
กับน้องแดงนี่ คันบ่ไผบ่รับรู้นี่ คือความหมายว่ารักษาครอบครัวแล้วก็ผิดอีก
อืม
อืม
หักสิถือแล้ววะของว่าคนกะทางนั้นแล้วเนาะหักสิถือแล้ววะตามฮีตของ
พวกอ่า
ตอนนี้เพิ่นเพิ่นมีแผนได้สิมาอยู่พี่บ่หรือสิพาน้องแดงมาอยู่พุทธ
ประเพณี
อยู่เนาะ
เออ
ยังบ่จัก
อยากเห็นน้องแดงไงเนาะ
อยากเห็นเนาะตอนนี้เนาะ
เออ สิหยอกเพิ่นเอ้ยเป็นจังไดเด้
ขาน้อยก็บ่จัก
เออ
บ่ได้เห็นโดนแล้วเนาะ
ได้ยินแต่ว่าถามเพิ่นเพิ่นกลับมือบ้านแล้วถามเพิ่นว่าสิกลับมือสะก่อนปีหน้าปีหือเด้อมันแม่เฒ่าเอ้ยจังสิไปยามเพิ่นว่าขาน้อยก็ว่าโดยคันก็ต่างเว้าเดียวก็ต่างเว้าอีหลีแหละ
อ่าอ่า
ขาน้อยก็ว่าแบบนี้เนาะโยกผมผู้คอเนินนี่บ่ผมผู้คอสั่นนี่คันเยอะเฮ้อเดี๋ยวนี้ได้ว่าบัดผู้คอเนินบ่เฮ้อก็ย่าดอก
อืม
อืม
ต่างเว้าย่อได้อันนั้นน่ะ
เลย
อ่า
ขาน้อยก็ดีใจ
ให้ป้าบุญตีความหมายมาอิงด้วยอันคำสุภาษิตตัวนี้
ตีความหมายว่า คันอยากให้กินหยังกับผมบ่ตาย
อ่า
อื ม
บ่ตายแล้วบ่ให้กินก็ได้เนาะตาย
ใส่กระโตก
แม่น
ไปแล้ว
ให้ใส่กระโตกใต้ทูบให้ก็บ่ได้กินคือเก่า
บ่ได้กิน
มีแต่แมงวันก็หมดแน่นอนมีแต่แมงวันก็หมด
หากเว้ายอกเพิ่นดอก แต่ว่าบ่ได้ให้ก็ดีใจก็สาธุให้เป็นเหินเป็นศาล
เลยแม่น
อันนี้ก็บ่ได้ให้หาต่างยอก
เราก็ดีใจนำเนาะอืม
ต่างยอกเคยนั่นแหละว่าซั่น
เพิ่นสิ
อืม
ซะเพิ่นเป็นเคยเนาะก็ต่างยอกหากเพิ่นก็คิดนำอยู่เพิ่นว่าเป็นหยังเด้จังบ่บอกเนาะแม่เฒ่าเอ้ยว่า
เลย
เออแล้วแล้วนี่ทั้งผัวนี่บ่ได้ฮู้บ่ว่า
บ่
ขึ้นกับอากับอาเพิ่นนะว่าง่ายๆที่ที่เป็นผู้บอกญาติพี่น้องนะ
โดย
เอ
แม่นขึ้นกับทางนั้น
ครับ
อ
ก็บ่ติเพิ่นดอกเพิ่นก็บ่ได้รู้จักเนาะเคยนั่นบัด
ที่แซวหาอืม
เออ
แล้วเพิ่นยังโทรตามหลังหั้นเด้บัดเพิ่นยังเหมือ
แม่คือเจ้าให้แล้วตู้สมมุติว่าตู้
แต่แปลว่าเราเป็นเคยนี่เราบ่ฮู้ได้ว่าสิบอกไผแน่เนาะ
ไผสิรู้จัก
อ่า
ไผเราบ่ว่าไงเราบ่ฮู้ดอกพี่น้องเมียมีไผแน่เนาะ
ผู้เป็นเคยพูด
โอ้ยไผสิรู้จัก
มาเอาน้องแดงนี่
เออแล้วก็โทรมาอธิบายให้เจ้าพัง
โดย
ว่าย่านว่าเครียดว่าให้กัน
บ่บ่ได้คิดให้
โทรเราฮู้เลยแล้วโทรมาหาเนาะเราฮู้เลยเด้ว่าผู้นี้เป็นไผเป็นไผ
ดีใจแล้ว อันนั้นนั่นรู้จักแล้วเด้ว่าป้าจึงได้โทรมาหาหั้นนะผู้เป็นเคยนะ
เออ เออเราฮู้แล้ว ตอนแรกเราบ่ฮู้เด้
เพิ่นสิบ่เอะใจบ่เพิ่นสิบ่ได้เบิ่งบ่คลิปแต่เก่าก็แต่ตอนมีเรื่องมีราวก็ ป้าบุญได้ซอยจังได้นา
บ่เพิ่นก็บัดเวลาแต่งงานบัดวิทย์แล้วก็จังได้คิดสวาดเนาะก็บ่รู้จักใดบ่รู้จัก
แล้วแหล้วเนาะ อืมแล้วแล้วบัดนี้ สิ
อืม
ใดก็แม่นความใด
อืมบ่สิกลับไปแต่งใหม่
ตื่นเต้นบ่ได้สิได้เมียแล้วตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นตื่นเต้นตู้
บ่แม่นเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหล้วว่าสิบอกหมดนั่นแหละแม่นละว่าญาติพี่น้องเพิ่นก็
อื ม
เพิ่นว่าไงเพิ่นก็สิคิดสิมอบให้
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเอ่อ
ทาง อันอาอาน้องแดงแต่สิเพิ่นเพิ่นก็สิคิดว่าผู้นั้นสิบอกเลยเนาะ
อืมอืมอืม
แต่พี่น้องทางประบุญผู้ใดจะไปร่วม
นางนี่ละว่าไป
ผู้อันละโชน่ะบ่ผู้
แม่น
อ่อนๆแอดๆน่ะบ่
ผู้โสดออดแอดๆใครได้แล้วเดี๋ยวนี้นั่นผู้นั้นแหละไปหากน้อยก็บ่ได้รู้จักอ้าวบอกก็ดีบ่บอกก็ดีก็บ่ได้หายได้คะแนนว่าได้รู้ได้โพ
เออ เขามาบอกผู้นั้นกันอันนี้ก็มาฮอดอยู่เนาะ
อืม
อ่าความรู้อยู่ทำ
บอกก็ดีอืมบ่บอกก็ดี
เออ
บอกก็ดีว่าซั่นซะ
อืม
เฮ็ดอะไรจังหวะแนวนั้นนะขะน้อยก็ดีใจนำลาน มีผู้หักผู้เอาแล้วก็สาธุว่าเป็นเฮือนเป็นศาล
แม่น
แต่ว่าเพิ่นสิเมื่ออยู่พุ่นอีกก่อน2-3ปีย่านเพิ่นสิมาอยู่พี่แหละเนาะคิดว่าเนาะอนาคตเนาะเด้อในใด
จัก
นั่น
ได้ยินเพิ่นเว้าแนวนี้
เนี่ยเฮาอยากถามเจ้า
หมอแน่
หานางแดงนั่นเพิ่นเว้าแนวนี้บ่ได้มือนำแล้วสู่บ่ป้าให้ฮับรู้นำกัน
เจ้าเจ้าของนั่น
เพราะว่าเพิ่นสิมือแล้วเพิ่นสิหาเงินเพิ่นสิเอาเงินมาเฮ็ดเฮือนหาจักเพิ่นสิเอ็ดอยู่ไสยังบ่จักนำเพิ่น
อืม
เออเพิ่นสิเมื่อหาเงินก่อน
เมื่อเอาเงินบ่หรือแนวใดแล้วบ่จักนำเพิ่น
สิมา สร้างลูกปลูกสร้างอยู่พี่
จักนำเพิ่นค่อยขะน้อยก็บ่จักทั้งหมดได้ยินแต่เพิ่นเว้าแนวนั้น
ฮู้ บ้านเมืองของเพิ่นได้ฮู้อยู่บ่เพิ่นเป็นคนคนลาวบ่หรือคนไทย
บ่จัก
ถามอยู่บ่มีโอกาสถามในเด้อว่าเจ้าเป็นคนลาวบ่หรือคนไทยคันคนลาวเด้อยู่บ้านอยู่เมืองไหนป้านี่จะต้องรับฮู้นำในใดบ่แม่นแม่นหยังก็สิมอบให้แต่ทางพุ่นได้ป้าบุญเลย
บ่จัก ว่า เพิ่นบอกแล้ว
เป็นอย่างมาบริวิตเจ้าคือกันได้บ่ได้ขาดได้
บ่วิทย์บ่วิทย์ก็ตามเด้อเรื่องนี้น่ะ
สิบอกให้
แม่น
บ่แม่นว่าขะน้อยสิตัดพิเศษร้านเนาะร้านก็ร้านของขะน้อย
เนาะ อืม อืม
เพราะว่าขะน้อยนี่ก็เฒ่าแหละเฒ่าส่ำนี้แหละ แต่ว่าบ่ได้เจ็บใจหาอุกใจแต่ความเว้าของเพิ่นว่าปากประแดกตัวนั้นป๊าดจนจะตายแล้วคิดนั่น
อืม แต่กี้ล่ะบ่
โอ้ยขะน้อยจำอยู่หันคันถ้าพระเฮ็ดในใจขะน้อยนั่นขะน้อยเว้าซัดเว้าซื่อโลดอันนี้
อ่า แล้วมีหลายเรื่องอยู่ในพี่น้อง แต่ตัวชิดบ่ได้บ่ได้เอาออกมาเว้าส่งผิดกันนะโอ้หลายอย่าง
บ่ อะไรใดขะน้อยเว้าบ่โลดบ่แล้วว่าบ่โลดหาแพงอยู่ลานนี่คันลานคิดว่าป้าลานต้องมาลานยังหันยังแหงป้าแล้วมันเท่าแล้วได้
อ่า
ไปยากมายากเลยเนาะ
ยังมือได้ได้สิก้อยเลยได้
อาถ้าผัวน้องแดงแล้วเบิ่งคลิปนี่อยู่นี่ถ้ามีโอกาสนะ
อืม มา
ถ้ามีโอกาสมาเองเรามีรถมีร่างได้รถใหญ่เมียเราเช่ามาหรือว่ารถเราเองก็ให้ให้พาเมียเนาะ
แม่น
บัดนี้
คำว่ามันยากพาพี่น้องเอาอามาคันนักนักใจกับบ่พามา
อืม
กับพาแต่เมียหันมาเยี่ยมป้า
อ่าก็ตามเพิ่น
กับ เอื้อยเพิ่นเนาะ
คะแนนว่าร้านนั้นเป็นเหินเป็นศาลผู้ดีมีแหงเพิ่นสิเอ็ดเหินอยู่ในไสกับเพิ่นเอ็ดดินนั่นนี่ก็ให้เฮ็ด
ดินอันนี้เนาะ
ดินอันนี้มันสว่างสว่างแล้วของตัวเองโซนโต
มันนนยางอะเนาะโอ้ยมันก็คักหนึง
อืม
แล้วว่าซั่นซะแม่นแล้วว่าขะน้อยเว้า
ทุกคำเห็นนะบ่แต่ตั้งเสาขึ้นนะ
เห็นนั่นแหละเนาะ
ไปน้ำกันอยู่เนาะ
เออ
ช่วงนั้นจะยังไม่ได้ไปไทยเนาะ
ยังก็ไปถ่ายนำกันอยู่
อ่า
ตั้งเสาตั้งหยัง
หากก็ตามใจร้านอยู่พุ่นก็คิดแล้ว
ฟังทอง
อยู่พุ่นก็มีหนาเนาะ
อยู่ทางพุ่นนะบ่
อ่า อยู่ทางพุ่นก็มีหนาของคายหนาแต่พี่ไปได้
โอ้ย มันบัดอยู่พี่มันบัดในเมืองกว่าไรเปรียบเทียบนะกับอยู่บ้านคงแรงเจ้าก็ไปบ่เจ้าไปบ่
เขาบอกเขาเรียกเขายังไม่ได้ไป
ไปกับตัวเด่นเนาะ
อืม
โอ้ยมันไก่มันบ่คืออยู่พี่ไดมันยางมันหลดทางมันบ่คักเนาะ
เดี๋ยวนี้มันสิในเมืองก่อนเนาะ
โอ้ยในเมืองกลัวหลายคัก
โอ้เราขายไปซื้อน้ำอย่าพุ่น
ขายได้แล้วอยู่พี่น้องขายแล้วไปซื้ออยู่
อ
ขาย
พี่
ืม
กันพูดที่แรกอยากขายเบิดและหามแล้วกับพ่อบ้านบ่ให้ขายเบิด
ให้ป้าไว้น้ำ
ขาย ซองให้บ่
หนูลายตืบเพิ่นขายขายแต่ของของแม่
ยาวเข้าไปแล้วเนาะ
ของพ่อยังบ่ได้ขาย
อืม
มันก็หลายเรื่องนะติดจับชุลมุนกันทึกอยู่
ตาม
ช่วงนั้นเนาะ
ช่วงนั้น
ตามใจล้านดอก
เออมันก็เลยโอ้
แมนอยู่แมนอยู่
สิอยู่พุ่นก็ตามสิอยู่พี่ก็ตามดอกว่าบ่ได้ให้ดอกแข็มอยู่ดีมีแหงเนาะได้ลูกได้
จับ อ่า
อืม
โพแล้วก็ให้สร้างเป็นเหือนเป็นศาลเมื่อเท่านั้นค่อยนั้นบ่แม่นว่าสิให้บ่ได้ให้ได้อันนี้นะสาธุบุญคุณมีผู้เก็บผู้เดียว
คนอื่นสิมองแบบใดก็ช่างเนาะแต่ว่าใจเราบริสุทธิ์เราบ่ได้ให้บ่ได้เกลียดกันแล้ว อืม มันความคนความคิดคนบ่ได้ดอก
ถ้าอยู่ได้ว่าเพิ่นสิโทรมา บอกมาหยังก็ตอบอยู่ในโทรศัพท์ เบอร์เพิ่นก็มีอยู่ได้เบอร์ข่อยที่ว่าเพิ่นลบหรือบ่
เออ คือสมออายุติดู
แล้วเธอม้อย แล้วอะผัวแล้วญาติข่อยไปหา เออผัวแล้ว
บ่บ่บ่ติผู้นั่นจักบอกไผบ่เพิ่นเหม่อแล้วเพิ่นเหม่อแล้วเพิ่นเหม่อแล้ว
หากเราเมื่อแล้วบ่เราเมื่อแล้ว เออเมื่อแล้ว เมื่อแล้วเมื่อแล้ว เออ เออเอา
น้องแดงก็เมื่อนำบ่
บ่
บ่ได้เมื่อแล้ว
อ๋อ
บ่ได้เมื่อดอกยากแล้วสินะเมื่อพุ่น
อืม
เออหญ้าหั้นแหล้วเพื่อว่าสิเขียนหนังสือหนังสือเนาะ
แม่นแม่น มันบ่ง่ายบ่ง่ายเดะ
ยากหลาย
ว่าหาไผก็บ่จัก
บ่ง่าย ยากเพื่อสิสัมภาษณ์อีกเรากึมมาจากไปเที่ยวสิยัง
สภาพเป็นไง
บ่ผ่านไปสัมภาษณ์อยู่เวียง
อืมสิ
เบิดเงินเท่าไหร่หมื่น
ไปพุ่นน่ะบ่แม่นแท้
อ่า
อืม มันต้องมีผู้นำพาไป
เพื่อนชาติได้แล้วหรือบ่แล้วคักหรือบ่
เพิ่นเพิ่นน่ะบ่
เพื่อนเจ้านั่น
ก็โล
ท้าหรือบ่สี
กะโหลนั่นสีกะเพิ่นยังไม่ทา
มีได้มีได้งบถ่าเลย
เพิ่นหมดงบแล้วบ่นี่นะเลอแลกขะหน่อยก็บ่จักคือกัน
หากะโลแล้วแล้ว
เออ
อยู่ไปหั้นแหละก็เพิ่นเฮ็ดซำนั้นก็ดีใจ
พระอาจารย์อะไรเนาะ
โดย
อ่าขอบใจพระอาจารย์เพิ่นดีแท้พระอาจารย์เพิ่นนี่
สาธุขอบบุญ
เรื่องอะไรเนาะ
สาธุ
ดี
ขอบคุณพระ
อนุโมทนา
อะไร
อาจารย์เอกพระอาจารย์เอกแล้วก็พ่อมหลายอาจ
โดย
พระอาจารย์เอกเลยเนาะ
หลายองค์หั้นแหละ พระอาจารย์เอกแล้วก็พระอาจารย์เพิ่นผู้อันที่พระอาจารย์เพิ่นบ่ลอย
ติดชะโลดหำจะน้อยหายางไป
บ่จื้อชื่อเพิ่นนั่นนะ
อนุโมทนาบุญนำ
พระอาจารย์ของบาวเซนนี่แหละนี่นะพี่
อืมสาธุ
สาธุอ
น้องเพื่อนบาวเซนนะทั้งหืลังนี่นะ
ม
เด้ทางนี้เด้บ่าวแซน
โดยโดยอ่า
อ่า
เห็นอยู่เห็นอยู่สารเนาะพระอาจารย์บาเซน
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแหง
กะโหลนี่ติดแล้วเนาะ
ปูแล้วกะโลทา
ทางนอกทางนอกเด้ติด
ทางนอกก็ปูหมดแล้ว
แล้วเบิดแล้ว
อืมเหลือแต่ทาสี
เลือแต่ทาสีกับอันเปลือเพิ่นอันข้างอันนี้แหละ
เออเพิ่นสิเฮ็ดอันพนับให้บ่
บ่บ่บ่ได้ยินเลยหมดงบแล้วคือสิแม่น
แล้ว
เพิ่นมันหมด
ได้ส่ำนั้นก็สา
ในสำนั่นก็ขอบบุญขอบคุณ
ค่อยเป็นค่อยไปเนาะแต่ก่อนยังนั่นนี่
แต่อันนี้ อันนี้บ่ได้ไปเรียกว่ามื้อนี่วันอาทิตย์
ไม่ได้ไปวันอาทิตย์
พัก
โดยไปแต่วันจันทร์หาวันเสาร์
โทรไปหาได้โทรไปหาพระอาจารย์เพิ่นผัดบ่เปิดอ่อนขน้อยแล้วบ่มีเบอร์มีแต่ที่กำนี่มีเบอร์พุ่นแหละถ้าเดือนเก้าเดือนสิบวะจังโทรให้เพิ่นมากินมาโบ
หลายนาทีแล้ว
มาโบกำลังเริ่มรอบสิเอ้ย
อืม อ่ะขอบใจป้าบุญเนาะที่มาแวะหา เดี๋ยวเข้ากับบัดบัดเขาไปเวียกเขาจังขี่แวะไปให้รถใหญ่ก็คือขี่ข่าวยากเนาะบนเฮือนเจ้า
โอ้บ่ได้รถไง
ถ้าให้คนห้วยก่อนเด้อเสยเด้อป้าบุญ
เจ้า
ข้าอลีไปตอนนี้
เจ้าก็แบกเข้าไปตีตู้
โมเมนต์ว่าข้าเวียกรถคอยสิข้า
ขากะฮูว่าจันลุกก็เลยซื้ออันนั้นเด้โยย่านได้
มันมันเจือกแมันบ่ มันจะเป็นทางแบบไหลอะนะ
เอา
แบบไล่ลงเลย
ถูกครับ
นูนบ่
โอ้รถไหลแล้วพอแห้ง
อันนี้แฮงเต็กแล้วเพิ่นตื้นเซอร์ถึงนะ
โชค
สิได้เอาเงินแปลงรถกล้วย เอาก็เอาไปให้พระบุญอีกแล้ว
<laughs>
อ่าผู้ลูกค้าก็มาถ่ายเนี่ยขอบใจพระบุญเด้ออยู่ดีมีแห้งพระบุญ
อืม เอาเอา
เอ้ยให้อยู่ดีมีแหงเด
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งน้องดา
้อขอ
โดยสำ
วยังนะ
เออหมดผู้ผู้ผู้คนใดภายในหรือนอกประเทศเนาะก็ขอเพิ่นอยู่ดีมีแหงหมดเด้
อ่า
สา
อ
ธุสาธุเนาะ
อ่า
เป็นความพันของเฮากับพระบุญเด้
เอา
ที่อยากให้น้องแดงได้ผัว ก็เป็นจริง
แล้วก็ได้อีหลีเนาะ
เพียงแต่ว่าผัวที่ที่ได้นะแบบว่ามามืดแห้ง แต่ก็ดีคอยเพิ่นเป็นเฮือนเป็นชาติเนาะ
โดย
สาธุ
อ่าให้เป็นเฮือนเป็นชาติให้เพิ่นให้ได้มาบุญให้ได้อาศัยเนาะแนะนำนะ
โอ้ เพื่อได้อาศัยไผพึ่งไปมื้อหน้าเนาะ
ซึ่งกันและกันเนาะ
หมดผู้ผู้ผู้คนส
อ่าประมาณนี้พี่น้องเอ๋ยเนาะ
อ้าวสบายดีเนาะ
าธุ
อ่าเดี๋ยวพาไปซื้อข้าวก่อนซื้อข้าวก่อนประบุญเรียกอะไรครับ
โดย
โดยไปป้าแล้วเด้อ
อ่ะขอบคุณขอบคุณ
โดยโดย
โดยเอา
เด้อ
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
น้ำกับบ่ได้เอาฮอดให้เรากินซ้ำเนาะโอ้โหมาแต่ว่า
อืม
มาแต่สัมภาษณ์โอ้
ขายข้าวจบเลยตัวเอ้ยเฮ้ย
ฮะ
จบ
เออชื่อข่าวก่อน <laughs> คำเพิ่นนั้นเพิ่นถือถือกล้องแล้วเพิ่นเมื่อย
ปวดเขต
สามสิบสามโล
พิเศษเด้อนี่ค่ะ ถือกล้องเด้อ
อ่าเอาลงครับสองแสนสิบเจ็ดพัน
คนงานเจ้าคือเงียบใส่ตู้มื้อนี้บ่ไปใช้เบิดนี่ เจ้าอีสีเองบ่นี่ฮะส่งเข้า
ว่าสีน้ำกะ แต่เก่าห้านห้านเบาแสนเพิ่นเปิดสีชื่อให้น้ำเป็นตุกกับบุมี
น่ะดอกได้อยู่ดอก
มีแต่ตุกชาวลิตรน้ำอยู่เพื่อนกันเลย
ฝนตกลิ้นได้อยู่ดอกบ่หิวปานใดดอก
บอตัวนั้นอันสายเทือนสายเทือน
โอ้สายเถื่อนบ่
สายเทือนไงวะอะไรวะเขามาหาน้ำก็ไม่เอาให้เขากินหมด
อย่างนู้นอย่างนี้อีกบ่ติ
เออ
ชิบหายแล้วเนาะ
จิตหายแล้วหากัดกูพ่อแม่นอยู่ อันนี้ปลายมันใช้ข่าวตัวมาสี่สอบหนึ่งบ่
เออนี่นะเขาอีไว้นี่
อืมอีกอยู่ตะพุ
เออเว้ย
โอเค
อืมรู้เรื่อง
ดูเรื่องอ่ะ
มาแรงมาเอา
เออ
ประมาณนี้แหละ พี่น้องไอ้เนาะลูกค้าก็มาหลายจะมาถ่าเอาเงินอีก
โอเค
อ่ะสบายดีแล้วทุกคนเด้ออยู่ดีมีแฮง
อ่าสบายดีสบายดี